ครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องนันทพงศ์ ลำเพลิน Show Official อีกครั้งหนึ่ง นะครับเมื่อนี้พี่น้องเฮาพามาเบิ่งสถานการณ์การ ตั้งเวทีของสาวน้อยลำเพลินโชว์ของเรานะครับ สถานที่ค่อนข้างจะแคบ เมื่อนี้เป็นงานวัดงานที่ยิ่งใหญ่ของ ชาวอำเภอพนมไพรอีกงานหนึ่งนะครับโอ้วันนี้ดูนะครับ ตั้งเวทียังบ่ทันแล้วสาดใกล้สิเต็มแล้วพี่น้อง นี่ขนาดโยโย่ไว้นี่นี่ขนาดบอกว่าอย่าเพิ่งมาปูนะครับเพราะว่าทีมงาน หมอลำเรายังลงอุปกรณ์ไม่ไม่ครบนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าลง ลงสาดเต็มแล้วนี่เวลารถเข้ามาก็จะเหยียบสาดเป็นขาด นี่แค่ส่วนเดียวนะครับมาปูสาดเริ่มสิเต็มแล้วพี่น้อง อุปกรณ์ของเราที่จะมาลงบนเวทีก็ยังเหลืออีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือประดับไฟแสงสีพี่น้อง เนี่ยรถจะต้องเข้ามาทุกคันเพราะว่าวันนี้สถานที่แคบมากครับ แคบยังไม่พอแล้วก็
ขอประกาศที่คุณนอกเออนี่ก็
มีสิ่ง ปลูกสร้างมีอาคาร อยู่ในวัดนี่หลายต่อหลายนะ
ปะปาพระจากนครราชสีมานำโดยพระอาจารย์สำเร็จ
ก็เลย ก็เลยต้องห้ามรถทุกชนิดเข้ามา
กา
แม้กระทั่งรถหมอลำเองนะครับเข้ามาถึงเสร็จ
แม่ละมูลนอก
ลงของก็ต้องออกไปจอดข้างนอกนะครับ
พร้อมลูกหลานเป็นจำนวนเงิน
บ่สามารถที่สิมาจอดทางในได้
หกพันเก้าสิบเก้าบาทสาธุเนาะขอขอบคุณขอบคุณ
รถศิลปินก็ต้องจอดข้างนอกนะครับ เพราะว่าพื้นที่มีค่อนข้างจำกัดมาก
คณะที่พระจากนครราชสีมาเฮา
อ่าเป็นวัดที่วัดใหญ่นะครับเป็นงานนมัสการพระธาตุนะครับพี่น้อง
นำโดยพระสำเร็จและก็แม่ละมูลพร้อมลูกหลานพร้อมลูกหลาน
นี่แหละพระธาตุองค์นี่แหละที่ เป็นมาฉลองกันเป็นงานประจำปีทุกๆปีของวัดนะครับ
ได้จำนวนเงินมาสมทบ มาทอดถวายหกพัน เก้าสิบเก้าบาทเนาะเออสาธุคอยอยู่ดีไม่แห้งอายุมันคนยืนเด้อ
เมื่อนี้ก็มีหลายภาคหลายส่วน เมื่อเช้านี้ มีการบวงสรวงมีการรำถวายอย่างเยอะแยะมากมายผ่านไปแล้วหลายต่อหลายเหตุการณ์นะครับสำหรับวันนี้แล้วก็ตอนนี้ก็ยังมีคอนเสิร์ตหมอลำซิ่ง น่าจะเป็นรับเชิญของแพรวพราวแสงทองด้วยนะครับ แล้วก็มีมุมสอยดาวมีพี่น้องเฮาที่มา ร่วมทำบุญกับองค์พระธาตุนี้ด้วยนะครับ ใครที่มา วัดสถานที่แห่งนี้ก็ต้องมาขอพรจากพระธาตุนี้นะครับเป็นพระธาตุศักดิ์สิทธิ์อีก หม่องหนึ่งของอำเภอพนมไพรพี่น้องนะครับ หมอลำซิ่งก็กำลังยาวอยู่นะครับตอนนี้ ตอนนี้มีหมอลำซิ่งกำลัง เนี่ยนะฮะ กำลังเล่นอยู่พี่น้อง แต่ว่าคนก็ทยอยมาเรื่อยๆนะครับมาทำบุญแล้วก็มาสอยดาวได้ของขวัญติดไม้ติดมือกลับไปก็มีนะครับ ครับตอนนี้หน้าเวทีของเราก็เริ่มมีเสื่อมีสาดมาปู ครับคาดว่าขึ้นนี่คนต้อง แน่นสถานที่นี่แน่นอนนะครับ รับรองได้เลยว่าถ้าเป็นวิกจะวิกแตกแน่ตรงนี้เพราะว่าสถานที่ค่อนข้างที่จะแคบนิดนึง แล้วก็บวกกับ เป็นงานใหญ่งานประจำปีของวัดน้ำนะครับ ตรงนี้อีกจักน้อยเพิ่งก็สิไล่ เอามอเตอร์ไซค์ออก ถ้าเจองานแบบนี้ทุกมื้อก็อาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับสำหรับทีมงานแต่ว่าเวทีก็ไม่ใช่อุปสรรคครับตั้งได้เต็มระบบของสาวน้อยลำเพลินโชว์โค้งนอกโค้งในได้เบิดนะครับ แต่ด้านหลังสำหรับศิลปิน ของหมอลำเราก็อยู่ก็ค่อนข้างที่จะแคบนิดนึงว่าบ่เป็นหยังนะครับข้างหลังแคบแต่ข้างหน้ากว้างให้พ่อแม่พี่น้องเขาได้เบิ่งได้ได้นั่งสะดวกได้เข้ามาแบบสะดวกสบายได้มาชมเต็มรูปแบบเต็มระบบของสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็ถือว่าโอเคนะครับวันนี้ค่อนข้างเสียงที่จะดังนิดนึง อ่า ถ้าคณะผ้าป่าได้มาฮอดแล้วเพิ่นก็สิมีขบวนแห่นะครับมีขบวนกองยาวนี่มาให้ให้ทีมงานผ้าป่าแห่ต้นผ้าป่า รอบองค์พระเจดีย์นี้นะครับแล้วก็ ค่อยนำไปถวาย บนศาลาเนาะ ฝั่งตรงนี้ก็จะเป็นโรงทานนะครับ ฝั่งทางนี้เป็นโรงทานพี่น้องผู้ใดมา อ่าบ่ว่าสิเป็นแขกที่มาร่วมที่มา งานนี้หรือว่าสิเป็นทีมงานหมอลำเฮาก็ได้อานิสงส์ได้กินข้าวกินน้ำนำทางวัดเพิ่นนำนะครับ ก็เป็นเป็นบุญใหญ่พี่น้องเป็นถือว่าเป็นบุญใหญ่อีกบุญหนึ่ง ทางอำเภอพนมไพรเพิ่นจัดขึ้น เมื่อแรกเนี่ยพี่น้องเฮาเตรียมมาให้กำลังแรงใจสาวน้อยลำเพลินโชว์ เยอะพอสมควรนะครับ จากเมื่อเช้านี้ที่ เริ่มพิธีบวงสรวง คนหลายหลายมื้อเช้านี่บ่ได้เก็บบรรยากาศมาฝากพี่น้องนะครับเพราะว่าเสียงมันดังแล้วก็มีเพลงมีอะไรมาก อ่า ก็ยังไม่สะดวกถ่ายคลิปมาให้ชมสำหรับวันนี้ก็เป็นคลิปแรกนี่แหละพี่น้องโอ้ได้เข้าเขือบพี่แม่ได้เข้าเขือบเข้าโป่ง วันนี้นะครับเป็นบัตรการกุศลอ่าสำหรับ <coughs> ซอยทางวัดทางหยังเพิ่น บัตรที่ หน้างานติดไว้หกสิบบาทนะครับหกสิบบาทเนี่ยเป็นบัตรบัตรการกุศลได้ซอยทางวัดนำ นะครับอ่าก็บ่ได้บ่ได้เป็นว่า บ่ได้เป็นว่าขายบัตรเพื่อจะได้เอากำไรอหยังเป็นการกุศลนะครับเอาเงินเข้าวัดนะครับบัตรหกสิบบาทเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ในอำเภอพนมไพรเลยนะครับตำบลพนมไพรอำเภอพนมไพร อ่าพิมพ์เข้ามาวัดนี่ก็หาง่ายๆนะครับพี่น้องเขาบ่ได้ไปบ่ต้องออกไปข้างนอกอยู่ในเมืองเลยนะครับอยู่ในเขตเทศบาล นี่ล่ะถ้าเป็นงานบ้านเฮาก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้องมีหมอลำใหญ่ทั้งสามคืนนะครับงานจัดขึ้นสามมื้อสามคืนวันนี้ก็เป็น สาวน้อยลำเพลินโชว์ของเราคืนแรกนะครับอ่าไปจ้างไว้ตั้งแต่บ่ทันมีวงพี่น้องที่แรกว่าสิเอาสาวน้อยเพชรบ้านแพงแต่ว่าก็ได้สาวน้อยลำเพลินโชว์ อ่าวงสองมาเนาะ
โลกันสุขี
วงใดก็ดีครับพี่น้องถือว่าเฮาได้มาสร้างสรรค์ผลงานแล้วก็มาฝากผลงานฝากความม่วนความซื่นความ อลังการให้พ่อพี่น้องเฮาชาวพนมไพรได้เบิ่งกันนะครับ
สนะ ยา
ถ้าได้วงหนึ่งมากก็ดี บ่แน่นะครับปีนี้ถ้าโชว์ผลงานดีปีหน้าอาจจะได้มาอีกเนาะสำหรับสาวน้อยลำเพลินโชว์ของเฮา พรุ่งนี้ก็เป็นหน้าที่ของศิลปินภูไทยแล้วก็มือฮื้อเป็น นามวิหกเสียงวิหกนกพงศกรนะครับ พระธาตุเจดีย์องค์นี้นี่มีประวัติอันยาวนานนะพี่น้อง จากที่ไปสำรวจมาถามจากชาวบ้าน
นี่ก็นายวัชระทองศรี
คนในพื้นที่ว่า ตรงนี้นะครับ
ลากาอุทิศให้กับพอสวัยซุ่ม
เคยเป็น พระปางเก่าเป็นปางกูเก่า
ซุ่มสิริเนาะ กระพองกับแม่น้อยซุ่มผู้ชา
นะ ตั้งแต่สมัยโบราณพุ่นละ
หนึ่งร้อยบาทอยู่นี่นั่งสมโพธิ
ทางวัดเพิ่นก็มาสร้างอันนี้
ตั้งเกียรติยังยืนหนึ่งพันบาท
เจดีย์องค์ใหม่นี่ขึ้นครอบไว้นะครับเป็นกรุ เป็นกุพระนำ
ขออนุโมทนาสาธุเนาะขอมีความสุขความเจริญในครอบในครัวทำงานการสิ่งใด
อืม สมัยก่อนพระอาจารย์ ที่เคยเป็นอาจารย์ของตีใหญ่ที่ดังๆ
บ่พ่อได้ก็ได้บ่ผู้รวยก็รวยเดินมาทางทางไต่ไปทางเหนือไปทางเหนือมาทางบนถนนเกี่ยวขาดปลอดภัย
ก็เคยอยู่วัดนี้นะครับ เคยมาสร้างมาแปลงอยู่วัดนี้
ด้วยในอำนาจแห่ง
แล้วก็มี
บุญที่คุณโยมได้
มีประวัติที่ยาวนานสำหรับ
กระทำมาในกาลครั้งนี้เนาะเอา
วัดแห่งนี้นะครับ เป็นพี่เป็นน้องเป็น
บา
ผู้ละ
งเนียมจันลสิมุ
กษัตริย์จากฝั่งลาวที่เดินทางมามาสร้างมาแปลงอยู่พี่เมื่อก่อนนี่
ตนา
แผ่นดินไทยกับแผ่นดินลาวนี่มันเปรียบเสมือนแผ่นดินเดียวกัน
สา กา ไทยสามสา
แม้กระทั่งกษัตริย์เมื่อก่อนนี่เดินทาง ไปหัวเมืองต่างๆนะครับถึงกันหมด เมืองพนมไพรเมืองสุวรรณภูมินี่เป็นเมืองเก่าแก่นะครับเมืองร้อยเอ็ด
เด้อบันไดได้ฟังมาแปลมามาเขาอยู่บาง
เมืองสาเกตนครเนี่ยเป็นเมืองเก่าแก่เป็นเมืองที่มีประวัติยาวนานนะ
นา คือครอบครัว พ่อสวินแม่บัวลิ้นนา
ตั้งแต่สมัยพุทธกาลพุ่นละก่อนกึ่งก่อนพุทธกาลพุ่นละพี่น้อง
แม่บัวลิลาเหียมบรมพันในโมทนา
นะ ตรงนี้ก็เป็น เขตทุ่งกุลาห้องไห้น้ำ
เป็นละสามสี่ร้อยบาท
แล้วก็เป็น
เอาข้านี่ญาติพี่น้องกับพ่อเมาพ่อแม่
สถานที่ที่มี เกี่ยวกับประวัติศาสตร์
คือ ผู้ที่มีพนมยากินนา
ของภูมิศาสตร์ประเทศไทยนี่หลายต่อหลาย
ยายบุญมากอาหารตาท้องเสียกา
นะครับแม้กระทั่ง สมเด็จพระนเรศวรหรือว่าองค์พระมหากษัตริย์ของไทยสมัยก่อนๆก็เคยเดินทางมาณสถานที่ใกล้ๆแถวนี้นะครับเยอะแยะมากมายหลากหลายเรื่องราวพี่น้อง
โอ้ ตายไป
นะครับเอามือนี้ฝากเป็นกำลังแรงใจให้สาวน้อยลำเพลินโชว์ของเฮา
โลก ฝ่าฟังเฮา
นะครับเก็บบรรยากาศ
นะ ผู้ถิ่มใจบุญมายาถิ่มตาท้องใส่เอ้ยลูกที่บ้านในท่านทอดทิ้งอุทิศนะ
ตอนตั้งเวทีนี้มาฝากนะครับศาสตร์ก็เริ่มหลายแล้วศาสตร์เริ่มเต็มแล้วนี่ทีมงานกองเหย้าเพิ่นก็ล่อ
ขอให้บุญตามติมาจองมาดอก
มาขบวนแห่รอ ต้นผ้าป่าต้นกฐิน
ฝาก
นะครับเพื่อสิได้มา
วัน
ทอดณวัดแห่งนี้นะครับเอาผู้ใดอยู่ใกล้นะครับอำเภอพนมไพรอำเภอมหาชนะชัยทั้งยโสธร
เดือน ให้มากับ เกี่ยวดีกัน
คำเขื่อนแก้วหรือว่าจะเป็นราศีสไลหรือว่าจะเป็นสุวรรณภูมิ
จะ เต้าขึ้นนะ
อาจสามารถอำเภอเมืองยโสธร
ลองใจเมื่อฝาก
นะครับเดินทางมาได้นะครับไม่ไกลไม่ใกล้อยู่ซ้ำนี่พี่น้อง
ไปเกิดฝากทั้งลูกแม่
ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe ฝากกดติดตามไว้น้ำเด้อพี่น้องเด้อนะครับเพื่อบ่พลาดคลิปดีๆทางช่องนันทพงศ์
ขอให้
ลำเพลินShow Official ครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ฝาก